สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว เสี่ยโป้ สันธนะ ร้องกองปราบเอาผิดข้อหาหนักบิณฑ์ ปมซื้อเสื้อชมพู สันธนะ เสี่ยโป้ เดินทางมากองปราบ เพื่อร้องกองปราบเอาผิดกับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ กรณีเสื้อสีชมพู จี้เอาผิด 4 ข้อหาหนักที่กองบังคับการปราบปราม นายสันธนะ ประยูรรัตน์ อดีตตำรวจสันติบาล เดินทางเข้าแจ้งความตำรวจกองปราบปราม ให้ดำเนินคดีกับนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ อดีตนักแสดงใน 4 ข้อหาคือ ความผิดฐานพยายามฉ้อโกง เรี่ยไรเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และความผิดที่เกี่ยวกับการแอบอ้างสถาบันเพื่อประโยชน์ส่วนตัว หลังได้รับข้อมูลการเปิดรับบริจาคเงิน เพื่อจัดทำเสื้อสีชมพูไปแจกจ่ายให้ประชาชนในโอกาสต่างๆ นายสันธนะกล่าวว่า แม้ว่าตนเองจะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง และไม่ได้ปล่อยให้โอนเงิน 2 ล้านบาท ตามที่มีคนมาขอยืมเพื่อไปบริจาค แต่เห็นว่าเรื่องนี้มีความผิดปกติ และต้องการให้นายบิณฑ์ออกมาชี้แจง แต่ที่ผ่านมานายบิณฑ์กลับนิ่งเฉย ประกอบกับพยานหลักฐานที่ตนมี ทำให้เชื่อได้ว่าอาจมีการกระทำผิดจริง จึงรวบรวมพยานหลักฐานให้ตำรวจดำเนินคดี วันนี้จึงได้นำพยานหลักฐานเอกสาร และพยานบุคคลจำนวนหนึ่งที่ทราบข้อเท็จจริงมาให้ตำรวจสอบสวนปากคำ ส่วนนายนิรันดรซึ่งถูกพาดพิงว่าเป็นผู้จัดทำเสื้อได้พูดคุยกันแล้ว ก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะเข้าให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยานเช่นกันนายสันธนะกล่าวต่อว่า ยืนยันว่าสิ่งที่ตนออกมาเคลื่อนไหว ตนเองไม่ได้รับผลประโยชน์แต่อย่างใด และไม่มีใครสั่งใคร รวมถึงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับกรณีนี้ เพียงแต่มองว่าเพราะเหตุใดจึงต้องให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว ทั้งนี้ส่วนตัวตนติดต่อกับนายบิณฑ์ครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยต่อมานายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสี่ยโป้เปิดเผยว่าวันนี้มาให้ปากคำในฐานะพยานหลังจากที่นายสันธนะได้เข้ามาแจ้งความ 4 ข้อหาต่อนายบิณฑ์ ยืนยันว่านายบิณฑ์เป็นฝ่ายเรียกร้องให้ตนเองไปออกสื่อเพื่อเคลียร์กรณีเงินบริจาคเสื้อสีชมพู ซึ่งกรณีนี้ตนเองไม่ได้อยากจะเกี่ยวข้องเพราะเป็นเรื่องของสูงเกี่ยวกับสถาบันและรู้สึกลำบากใจที่ต้องมาอยู่ตรงกลางระหว่างนายสันธนะและนายบิณฑ์ เพราะจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนเสีย อย่างไรก็ตามเสี่ยโป้ระบุว่ายังคงติดใจในเรื่องที่นายบิณฑ์ทำเสื้อสีชมพูมาถึง 300,000 ตัว แต่คุณหมอที่เป็นเจ้าของโครงการเปิดเผยว่าทำมาเพียงแค่ 240,000 ตัวเท่านั้น จึงต้องการให้นายบิณฑ์ได้ออกมาอธิบายให้สังคมได้เข้าใจในประเด็นนี้ หลังจากนี้หากนายบิณฑ์มีโครงการรับบริจาคอะไรอีก ตนจะไม่ไปร่วมทำบุญด้วย หากตนเองจะทำบุญก็ทำเอง ทำแบบเงียบๆไม่บอกใคร และถ้าในอนาคตจะติดต่อนายบิณฑ์ ก็จะติดต่อเองไม่ผ่านใครทั้งสิ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ